สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้องหมีเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้นะคะน้องหมีนะคะจะพาไปดูอัปเดตใหม่นะคะของ Toca Boca นะคะนั่นก็คือ Toca Y2K Loft นะคะ ซึ่งจะเป็นเซตบ้านแล้วก็จะเป็นสิ่งของค่ะ นี่ชุบเดี๋ยวน้องหมีขอมาตอบคำถามก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะจะ 94 บาทนะคะ จะเป็นบ้านหนึ่งหลังค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ 94 อัน แล้วก็ผนัง หรือว่าลายกำแพงจะเป็นวอลเปเปอร์ของพื้นนะคะ ก็มี 10 ลายด้วยกันค่ะ มีทามากอจิด้วยนี่ค่ะ 94 อันค่ะ แล้วก็จะเป็น 10 อันตรงนี้อุ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน Oh my god จะเป็น 55 ชิ้นเฟอร์นิเจอร์ 39 ชิ้นของตกแต่ง 6 ดีไซน์ผนัง แล้วก็สีลวดลายพื้นค่ะ ทามากอจิเหมือนจริงมาก ทำไมต้องถือต้นกระบองเพชรด้วยอู้ก็จะประมาณนี้นะคะ Coming 16 ก็ผ่านมาแล้ว น่ารักมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปกันนะคะ ดูกันว่าคลิปหน้าน้องหมีจะได้รีวิวเซตนี้ไหมคะวันนี้ขอตัวลาไปกันนะ บ๊ายบาย